ครับก็วันนี้เราก็อยู่ในช่วงSMC นะฮะที่วันนี้ผมก็จะมาเล่นทีม ไม่ใช่ทีม คือเล่นในโหมดเหมือนโหมด Frontline อะแบบโหมดทีม มันชื่อทีมปะทะศึกนะ เนี่ยผมจะมาเล่นโหมดเนี่ยเล่นโหมดนี้แต่โหมดสามสาไอโหมดที่ว่า เป็น แมตช์ราชันเนี่ยคือโหมดโดดร่มอ่ะคือผมยังไม่เล่นผมจะให้ดู skin ก่อน skin ที่แบบผมเลือกเอานะ โหไงล่ะ อย่างเท่อะครับแล้วทีนี้ ผมก็มีนะ skin นักขับ แต่ตัวละครก็ไม่มีเยอะมากเท่าไหร่แต่ตัวนี้ผมก็มีแล้ว แล้วก็ ตัวนี้ผมก็มีนี่ผมว่าเอาเป็นแบบ ขาใหญ่ดีกว่า ตั้งเป็นขาใหญ่ก่อนเอาเป็นตัวนี้นะ ไงให้มันดูโหดอะดูแบบเฮ้ยเราโหดเว้ย คือนักขับคนนี้ก็จะใช้ หุ่นตัวนี้นะที่ชื่อว่า Hostile ผมจะลองเล่นตัวนี้ดูโอเคนะ มาเลยโอเคมาละคือต้องเข้าใจว่าผมกลับมาทำคลิป ใหม่นะคือว่าผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปไงแล้วช่วงนี้ผมก็มีแล้วไง ก็เลยว่าจะมาทำคลิป เริ่มทำคลิปแบบ เยอะขึ้น เดี๋ยวผมขอเลือกปืนก่อนนะเราเลือกปืนแบบว่าที่เรา ถนัดแล้วโจมตีเขาได้เร็วขึ้นผมก็เลือก เฮ้ยลืมยืนยัน แป๊บอันนี้ปืนมาใหม่ โอเค นี่ จะเลือกตัวนี้ Hostile นะ โอเค คือทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าผมกลับมาทำคลิปใหม่ ไปดูมันเราจะฆ่ามัน วันนี้เราจะฆ่ามันให้เยอะมากเลยฮะ ตัวนี้ผมยังไม่รีวิวนะชื่อว่า Hostile คือมัน คือ damage มันแรงมากเลยนะตัวนี้ การโจมตีมันอะผมชอบนะมันแบบดูถึกบึกบึนดีแบบตัวละครก็แบบโอ้ดูถึกบึกบึนมากเลย อุ๊ย โหคนเยอะคนเยอะคนมันเยอะโอ้โหยังติดอีกยังติดอีกเฮ้ยผมต้องบิน โหแตกแล้ว แตกแล้วเอาไงทีเนี้ย ทีนี้เอาไงโหคนเยอะมากเลย เฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม มันเห็นผมแล้วมันเห็นผม เฮ้ยผมเลือกปืนก่อนโอ้โหไม่ทันว่ะ เอาใหม่ เฮ้ยเราเป็นทหารนะทหารของรัสเซียเราต้องเข้าใจดิดูชุดดิแต่ชุดเหมือนทหารรัสเซียมากเลยนะผมขอตั้งฉายาว่า ไอ้หนุ่มยอดรัสเซียอย่างเงี้ย ได้ปะ ไม่ได้เนาะเอาละครับตอนนี้ผมก็จะไปฆ่าพวกมัน บินเลยลูกพ่อ เหมือนแมกกาทอนอะแมกกาทอนในทรานส์ฟอร์เมอร์ฮะ โอ้โหเพื่อนจริงละ ผมยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย นี่ขอตัวนี้ผมขอตัวนี้เราขอโอ้ไม่ได้อีกอะโอ้อะไรวะ มันเร็วอะเพื่อนมันเร็วเกิน เพื่อนมันเลือกตัวที่มันผิวไงผมเลือกตัวที่มันไม่ผิวอะ ตอนนี้เรานำแล้วนะฮะนำ12-7คืออุ๊ยน้องหมีแพนด้า ไม่ถึงไม่เห็นฮะ คือตอนนี้เรานำละเรายังนำเขาอยู่ ถ้าถึง50นี่คือชนะแล้วนะครับ ฆ่าตัวนี้ก็ได้อาเธอร์อาเธอร์ นี่ผมฆ่าได้แล้วผมฆ่าได้แล้วหนึ่งตัวฆ่าหุ่นยนต์อุ้ย เจ็บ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 ต้องหาเลือดฮิวต้องหาเลือดฮิวไม่มี ฝั่งตรงข้ามไม่มีให้ฮิวเราก็ต้องหาฝั่งเรา มันยิงมาจากไหนวะผมมองไม่เห็นว่ะ ผมบินไปก่อน ยังไงเจอแล้ว ทุบมาใหม่ โดนยิงครับ โดนยิงแต่คนไม่เป็นไรอ่ะผมเปลี่ยนปืนอุ๊ย อุ้ยอุ้ย พี่หมียิงเราเราต้องเอา missile นำวิถียิง มันอยู่ไหนโอ้โห มาตอนไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับเราเริ่มใหม่ได้ฮะเราฆ่าหุ่นยนต์ได้หนึ่งตัวแล้วแต่เรายังนำอยู่นะฮะเรานำ20-12อยู่นะฮะ เราต้องใช้ปืนลูกซองของเรา มีคนไหมไม่มี ผมเรียกหุ่นก่อน โอเค เมื่อกี้ใครยิงข้าเมื่อกี้ใครยิงข้า เมื่อกี้ใครยิงข้าโอ้โหเมื่อกี้ยิงมันยิงอยู่ด้านบนเนี่ยยิงอยู่ด้านบนเอาปืนใหญ่ไปกิน ปืนใหญ่ ปวงไปกินแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้วไปแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน กำจัดที่มันคนยิงผมโอ้โหมันวิ่งเร็วไปแล้วโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าแย่งนี่ แตกไหมไม่แตก โอ้โหเด้งอีกแล้วอุ้ยเบื่อแทมเบอรูนนี้มากเลยอ่ะ <laughs> มันผมเอาอุ๊ยอาเธอร์ อาเธอร์ อาเธอร์ ต้องเพิ่มเร่ง speed ให้มันหน่อยอุ้ย โอ้ <laughs> มาทั้งสองตัวเลย ผมบินก่อน ยิงมัน เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาเนี่ยมันอยู่บนหลังคาเนี่ยเพื่อน ต้องช่วยเพื่อนก่อน นี่ มันอยู่ตรงนี้ มันไม่แตกหรอครับ มันไม่แตกอะครับมันไม่แตกโอ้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 มันสไลด์มันสไลด์มันสไลด์ มันสไลด์อะมันสไลด์อะ มันสไลด์อะผมมองไม่เห็นมันอะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ทุกคนผมฆ่าหุ่นได้แค่2ตัวเองอะ ยังฆ่าคนไม่ได้เลย ตอนนี้สกอร์เราคือ34-19แล้วนะฮะเรายังนำเขาอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมฆ่าเยอะให้ดู มันอยู่ไหนวะ วิ น้องหมีแพนด้าน้องหมีแพนด้า ไปไหน ไม่ทัน เฮ้ยดูเสียงคำรามครับว้า ผมจะบ้าไปกับมันแล้วครับเฮ้ยน้องหมีน้องหมีน้องหมีแล้วไงอะน้องหมีแล้วไงล่ะ น้องหมีแล้วไงล่ะอ้าว skill ผมมาแล้วทุกคน skill ผมมาแล้ว skill ผมมาแล้วอู้อู้อู้ เดี๋ยว เติมกระสุนกันบิน มันเหมือนแมกกาทอนมากเลยตัวเนี้ย โอ้โหโอ้โหอาเธอร์มาโอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลังมาหมดมาหมดผมก็ทำไงหนีแล้วครับ สายนำวิถีก่อน ไม่มีตรวจจับความร้อนไม่ได้ว่ามันอยู่ไหม ผมต้องไปช่วยเพื่อนโดยการโดดทำบอลลีนทำบอลลีนหรือทำบอลลูนผมก็ไม่รู้เขาเรียกกันยังไง โดดไปแล้ว อือหือไม่ถึง โอ้โหกระสุนหมดไม่ถึงครับท่านผู้ชม แต่ไงเรายังนำอยู่ยังนำอยู่ 4-3 แล้ว <laughs> มันดีเลยมากเลยอะ ตายแล้วฮะ ข้ามตายครับ มันอาจจะแหลกๆหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันกินพื้นที่เยอะมากเลยนะครับแล้วเครื่องผมก็รองรับไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่แต่พอเล่นได้กว่าเครื่องเก่าครับเครื่องเก่านี่แบบโอ้โหถ้าเป็นเครื่องเก่านี่กระตุกมากเลยครับ โอ้ยเฮ้ยผมรู้สึกมีด้านหลังผมเอาหมีแพนด้าก่อนครับผมเอาหมีแพนด้าก่อนครับมันไม่ได้ครับมันเอาหมีแพนด้าไม่ได้ ผมเอาหมีแพนด้าได้อีกแล้วครับโอ้โห เหลืออีก2คะแนนครับเราก็จะชนะมันแล้วนะครับเราก็ต้องยิงมันครับ หุยหุยหุย ผมยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็น ติด bug นะครับ เนี่ยมันติด bug ละ ถ้าติด50ปุ๊บก็เรียบร้อยอุ้ยทุกคน ชนะแล้วครับ ตอนนี้เราชนะแล้วเรามาดู scoreboard กันนะฮะว่าเราจะได้เท่าไหร่ ก็คือโอ้44คือเป็นเลข double ที่สวยมากเลยนะฮะ44คนอื่นนี่เขาเป็น13อะไรเฮ้ยแต่ว่ายังดีกว่าคนด้านล่างนะแต่คนด้านล่างเขาช่วย เขาไอเนี้ย assist ได้เยอะกว่า แต่เราได้ค่าได้เยอะกว่าคนด้านล่างนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ